แต่เลี้ยวแล้ว
มาฮอดมาถึงแล้วครับหัวหน้าใหญ่หมอลำเครือวัน
จ้า
เพิ่นมาช่อง11ช่อง NBT นะครับผมหรือว่าช่อง11เก่าขอนแก่น มา standby ท่า ว่าได้ทำการแสดงยามใดก่อน4โมงแลงสิเพิ่นว่า
แม่น
มา4 โมงแลง
3โมงกว่านี่ล่ะลูก
ครับ
ประมาณ 3โมงบ่าย 3อ่ะ
แม่ นี่ก็แม่ครู่หยังก็ซื้อแม่ชื่อว่าไงครับแม่ผมลืมแล้ว
แม่สุวรรณปากค
แม่สุ โอ้แม่ครูสุวรรณนะครับผมแม่ครูสุวรรณปาคมนะครับ
ม
เพิ่นก็เป็นศิลปิน
ค่ะ
เมืองอีสานเฮาครับเป็นชื่อเสียงโด่งดังอยู่เด้อเราก็ได้ <laughs> เป็นฮอดดาราพุ่นเด้อเรา
ดาราถามเบิ่งอยู่นี่ยังมาสิ
ดารา ดาราหนังเรื่องหยังก็แม่ที่แม่เล่น
สี่ขมังละกะ
โอซีกะมังผม แม่ผมเคยเล่นอยู่นะครับผมได้เข้าอยู่สองฉากอยู่ ได้เข้าช่วงต่อสู้กับนางเอกไหมครับ อันถ่ายอยู่อัน
รุ่นนางเอกหน่อยนางเอกใหญ่
นางเอกที่เป็นมิดแก่นไหมครับ
มีเกียนเมืองลาวบ่มีแต่ก็
สูงไหมครับ อัน
คนสูงๆอ่ะ
ครับครับแม่นครับที่ผมเล่นอยู่ไอ้ภพยุคใหม่บ่แม่นยุคย้อนอดีตเด้ครับ
อืม
ยุคใหม่ไหมครับ
มีสองยุคเนาะแม่น
อืม
ที่นอนแช่ในหวานไหมครับ
เยอะ
อืม
ผมนี่เล่นต่อสู้กับพระเอกอันอยู่
อืม
พระเอกรองนั่นล่ะ <laughs> มันพระเอกแท้ดอก
อืม แม่เป็นพระเอกไหมโอ้แม่เป็นอัน
อืม
ยาเพ้งเก่ารุ่นเก่ากึก
โอ้แสดงว่าแม่อยู่ในอีกยุคย้อนยุคเนาะแม่เนาะ
อืม
ผมในยุคปัจจุบันนะครับยุคปัจจุบัน โอ้แม่สุวรรณปากคม
อ่า
ครับครับโอ้ดารา
แล้วก็วังเวิน
อืม
เบิ่งหนูก็ไปเบิ่งโอ้เล่นดี
วังเวิร์นก็แม่นเนาะแม่เนาะ
จ้า
แม่น
อืม
เพิ่นว่าเรื่องใหม่มาอีกแล้ว
พระนางเจ้าเจ้าทุมพานา
จ้า
แม่โอ้แม่เล่นดีอยู่
เป็นคือจัง
ไปนั่งเบิ่งอยู่มื้อนั้น นั่ง
เป็นวังวนอีหลีล่ะหนูก็ไปเบิ่งแล้วเป็นคือจังเคิมในหนังเลยเด้
ไปนั่งเบิ่งแม่เล่นตีบทแตก
เขาจะไปเอาเขามาอีก
อืม
เขาจะไปเอาเขามาอีกแม่เลยมอง
เป็นจังเมืองโบราณเป็นจังเมือง
อืม
แม่ก็เลยลองคุยๆกับพ่อใหญ่จันลองเบิ่งว่าหาแต่เขาเอาเขาเข้าไปเจ้าก็ต้องไปประมาณนี้น่ะ
พญานาค จ้า
อืมครับ
หือ
มาเล่นได้ดีอยู่ผมมานั่งเบิ่งอยู่นั่นจะว่าจบ
นั่งจนเบิ่งจนจบไปแล้ว
แม่น
ได้ไหม
แม่นผู้นี้บ่ล่ะเอ้ามันหายไปไสจ้อย
อืม
เปิดเบิ่งหนู
อะไรครับ โอ้ดาราพ่อดาราเนาะ
อ๋อ แม่นดีเนาะ แม่นบ่แม่นดี
แม่นคนนี้บ่หนูว่า
นางเอกบ่ครับ
แม่นนางเอกลาวนั่นล่ะนางเอกที่
อันโอ้เลขซี่กับมังบ่ครับแม่นๆอยู่ครับแม่นอยู่นางเอกมีสองภพเด้ครับนางเอกลาวผู้หนึ่ง
อืมแม่น
นางเอกมิตรแก่นอีกผู้หนึ่งได้แม่คนภาคใต้
แจ้
คนภาคใต้ผู้หนึ่งผมสั้นนะครับ ผมสั้นอีกผู้หนึ่งอันนี้ผมยาวคนลาว คนลาวที่เล่นเป็น
ลาวนี่สองคนกับ
ครับอันคนลาวที่เล่นเป็นย้อนยุค
จ้า
อืม
ผมอยู่ฉาก ต่อสู้กับพระเอก ต่อสู้กับพระเอก
อืมอืม
จับพระเอกไว้ก็ กับต่อสู้กับนางเอกแต่ว่าจับพระเอกไว้พระเอกชื่อว่าสองไหมครับนั่นแหละผมอยู่ฉากนั่นแหละถ่ายอยู่ในหลังมอขอเขาเนี่ย
อืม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 
ถ้าถามมัน อันเลาชื่อว่าจั่งใดก็เรือนไอ้
อี
มิกกี้ มิกกี้ลูกยายอั่นลูกหมอดาลูกชายหมอดาแต่กี้เฮ็ดงานนำกันเฮ็ดงานนำกันเฮ็ดงานเครือข่ายนำกันนำผม
อืม แม่นๆ
เลยถามเลาว่าสิออกยามใดล่ะ อัน เอื้อยว่าเอิ้นเลาเนาะ
อืม
มันบ่ทันได้แล้วอยู่ครับว่าซั่นมันตัดต่ออยู่ว่าซั่นอ๋อคือตัดต่อโดนแท้2 ปีแล้ว ว่าสิพากันไป
มันก็เข้า เต็มปีแล้วเดะเนาะ
ครับเป็นปีได้แม่นปีที่สองเลยครับเนี่ย
ปีที่สองย่างเข้ามานี่
ครับปีที่สองในปีกว่าครับ
เดือนเมษาเดือนเมษาที่เราสายที่เราแสดงเสร็จเดือนเมษามา
ครับครับ
มันเลยเดือนเมษามาแล้วจักเดือนเนี่ยเมษา
เพิ่นก็ว่าให้
พฤษภามิถุนา
ตัดต่อมันแล้วอยู่ว่าซั่นรอจักหน่อยตัดต่อมันแล้ว ว่าอันนั้นสิออกก่อนหยังก่อนวังเวินคือหยังก่อน
วังเวิน
ไอ้ เอ้ยบ่แม่น
พระนางเจ้าแก้วจุฬา
อันล่าสุดนี่แหมแม่อิหยังก่อไอ้เลาเว้าให้ฟังอยู่ เอ้อผมได้อยู่ใน ผมได้ไปทักหาเพจเลาอยู่
บัดนี้มันเป็นแสดงเป็นประเภทนาคๆน้ำๆ
จ้ะ
เลาสิเฮ็ดหนังเกี่ยวแต่กับของโบราณแหมแม่
แม่น
เลาเป็นคนโบราณแน่เดะบุ
สี่ขมังวังเวินแล้วก็อั่น ห่าก้อมห่าแก้มอิหยังจั่งซี้แหมเกี่ยวกับแบบของ
อืม
อันเขาเอิ้นหยังก็ศาสตร์ศิลป์โบราณเรา
อืมๆ
แต่ว่าคนก็มักเบิ่งเดะหนูก็มักเบิ่งหนูผู้หนึ่งก็มักเบิ่งเบิ่งแบบโบราณ
ครับ คนมักเบิ่งคนมักเบิ่งแบบนั้น ครับ
<laughs> มักเบิ่งประวัติโบราณ
มันก็ดีเดะ
แม่นครับ จ๋าจิตจอย สนทนา ก่อนสิขึ้นนะครับก่อนสิขึ้นในห้องส่งเพิ่น ช่อง11นะครับช่อง11เก่าขอนแก่น
เช็ดหน้าดูหน่อย
NBT
คนแก่ทาแป้งไม่เข้าหน้า
พอดีมาพ้อ พอดีมาจอดรถติดกันกับอันแม่ครูเพิ่นแม่ครูสุวรรณปาคมนะครับผม ศิลปิน มรดกอีสานบ่แม่เนาะ
ค่ะ
มรดกอีสานเนี่ยแม่เราก็มรดกอีสาน จักหน่อยก็ได้เป็นแห่งชาติ
มรดกอีสานและก็ลำนำศิลป์วัฒนธรรมจากกระทรวงวัฒนธรรมกรุงเทพ
<laughs> จักหน่อยก็ได้ ครับ ครับ แล้วพอดารา ดาราประชันดาราอันนี้ก็ได้ย่างผ่านกล้องนำเพิ่นอยู่นี่
โอ้
ย่างสุ
เป็นแม่ค้าขายผัก
ยกล้องเป็นแม่ค้าขายผัก
ก็ไปซื้อของ
แม่นหยังก็ดีเบิดล่ะลูก
จ้ะตอนแรกหนูน่าสิได้ไปนั่งอั่นในวังนั่นนำอั่นหมู่แม่เลาติแล้ว
ได้ฉากเดียวได้ฉาก
แต่ว่าไปนั่งอั่นยุงกัดได้เป็นฉากสุดท้าย
เดียวผู้กำกับแล่นสุยบาดเดียวเอาแล้วแล้ว ของผมได้
บ่เป็นหยัง
2-3ฉากอยู่ใครอยู่ได้ต่อสู้กับนางเอกอยู่
ย่างผ่าน ข้อยเป็นคนเวียงลาว หนูไปอยู่ฝั่งลาวพู้นแหมหม้องซื้อผักซื้อของอยู่ฝั่งลาวพู้นแหมแล้วก็มีผีมานางเอกเป็นผี
ฟังเล่า โอ้หมอลำมันได้ หลายคนอยู่ตัวได้เล่นเป็นผีหมู่หมอลำชวนพี่ชัยแกก็ได้เล่นเป็นผี <laughs> หลายคนอยู่ <laughs> ให้เป็นหยังก็เป็นผีอยู่นี่มั้ย <laughs> ครับพากันคุยกันซ้ำจะได้ทำการแสดงว่า4 โมงแลงว่าซั่นคุยกับแม่ครูเพิ่น
แม่น
มาพ้อแม่ครูพอดี ครับ
มันสิเป็นเรื่องเกี่ยวกับผีนาคๆน้ำๆอิหยังจั่งซี้ล่ะ
จ้ะ
ครับ
เรื่องที่สามเข้ามาเนาะ
อ๋อ
พอดีแม่มันบ่ว่างให้เขา
ครับ
ก็เลย คุยกันไปฮอดพุ่นละเรื่องประวัติของย่าโม
แต่ยาโมแบบมีผู้เล่นได้ไปแม่ก็ดีเด้หนูว่าเป็น
เล่นไม่ได้เพราะเวียงจันทน์เขาไม่อนุญาต
เด้อ
เวียงจันทน์บ่อนุญาตอ๋อ
มายาโมเราเก่งหนูว่าเราเก่งเราเป็นผู้หญิงที่เก่งเนาะ
เก่งแต่ เวียงจันทน์น่ะเจ้าสีหนุใครเขาจะอยากมาเสียเปรียบคนไทยเนาะก็มันเป็นภาพที่บ่
อืม
ค่อยหนีออกมาเขาก็
อ๋อมันเกี่ยวกับเวียงจันทน์นำติแม่
เอายาโมนี่เป็นคนข้าศึกเวียงจันทน์เด้
อืมแม่นบ่ครับ
แม่น
อืม
ยาโมนี่ไล่แตกพวกเวียงจันทน์แตกหนีผู้ใดเขาสิมาสู่เมืองโคราช
อ
ยาโมืตัดสินใจเอาอำนาจของผู้หญิงไปบำเรอบำลาผู้ชายนี่นะ
ม อืมครับ
นั่นเขามันก็เลยบ่ได้
อืมครับ
เพราะมันไม่สามารถจะแสดงได้เพราะมันเป็นของระหว่างประเทศสู้สงครามกัน
จ้ะ
อืมครับ
เพราะเขาฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งพ่ายแพ้
อืม
แล้วทั้งนั้นเขาก็บ่ยอมเซ็นจังซี่นะประมาณน่ะถ้าคุยกันไปเขาก็บ่เฮ็ดอิหยัง
ก็เลยมาเฮ็ดเป็นหนังบ่ได้เนาะ มาเผยแพร่ออกสื่อบ่ได้เนาะแม่เนาะ มันเป็นเกี่ยวมันกับความมั่นคง
แม่น
<chuckles> มันหนักอยู่กับความมั่นคงของชาติเรา
หนัก
ครับ
ไม่ได้เลย
อืม
พวกแม่ว่าสิลงไปเขาพนมรุ้งจะไปนั่นๆๆไป
ครับ
ไปช่วงไหนแม่เขาพนมรุ้งพวกหนูไปตาโดนไปคอนเสิร์ตนำแม่แล้วตีแต่ตอนว่าแม่นอายุ15 16บ่เราพาไปรำคอนเสิร์ตพาไปไหว้อยู่ ได้ไปเที่ยวนั่นแหละเที่ยวแรกแล้วก็เที่ยวเดียวบ่ทันได้ไปอีกอยู่
แม่ก็ไปเดียว
เดี๋ยวนี้มีข่าวอั่น หนังเรื่องใหม่เข้ามาบ่แม่
แม่บ่ได้ติดตามข่าวเลยลูก
อืมครับของมิกกี้
เพราะว่าแม่
ของมิกกี้บ่ครับบ่ทันได้มีบ่
บ่ทันเห็น
บ่ทันเห็นบ่ครับ อืม ครับเอาละครับคุยกับแม่ครูสุวรรณปาคมส่ำนี้พอเนาะพี่น้องเนาะ บ่รบกวนแม่แล้วครับครับ
ค่ะขอบคุณค่ะทุกๆคน
ครับผมขอบคุณครับครับ